สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด เรืองไกรร้องปปช.สอบรัฐมนตรีพลังงาน ทุจริตต่อหน้าที่หรือไม่ นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ เปิดเผยว่ามีข้อมูลราชการที่ควรนำไปร้องขอให้ปปช.ตรวจสอบรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานว่ามีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่ตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา สองสามสี่ วงเล็บหนึ่ง หรือไม่นายเรืองไกรยังกล่าวอีกว่า เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกสี่ ผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีหนังสือถึงคณะรัฐมนตรีโดยมีความว่าบัดนี้ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดินได้พิจารณาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายพร้อมทั้งปรึกษาหารือและเห็นชอบร่วมกันแล้วว่ามีความเห็นโดยสรุปว่า เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐมาตรา ห้าสิบหก วรรคสอง ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงเสนอรายงานการแสวงหาข้อเท็จจริงกรณีที่หน่วยงานของรัฐยังไม่ได้ปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วนตามหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาสั่งการตามที่สมควรต่อไปรายละเอียดปรากฏตามสิ่งที่ส่งมาด้วย จึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณานำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบและพิจารณาดำเนินการต่อไปในเรื่องไกรกล่าวต่ออีกว่า เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ คณะรัฐมนตรีมีมติว่าคณะรัฐมนตรีได้ประชุมปรึกษาเมื่อ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ ลงมติมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีนายสุพัฒนพงษ์ พันมีเชาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน รับเรื่องนี้ไปจัดการร่วมกันกับการปฏิบัติตามข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดินวงเล็บกรณีกระทรวงพลังงานกำหนดนโยบายและแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าตามรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบหก วรรคสอง ของรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ มอบหมายให้เป็นเจ้าภาพ ในการจัดการประชุมร่วมกันกับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน กระทรวงการคลัง กระทรวงมหาดไทย สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องให้ได้ข้อยุติที่ชัดเจนถูกต้องตรงกันและรายงานผลให้กับคณะรัฐมนตรีทราบ ในเรื่องไกลยังกล่าวต่ออีกว่าเมื่อ หก ตุลาคม สองห้าหกสี่ ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำสั่งที่ สี่สิบทับสองห้าหกสี่ สรุปได้ว่า เมื่อข้อเท็จจริงตามคำร้องปรากฏว่าคณะรัฐมนตรีพิจารณาความเห็นของผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ มอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมร่วมกับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน กระทรวงการคลัง กระทรวงมหาดไทย สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้ข้อยุติที่ชัดเจนถูกต้องตรงกัน และรายงานให้คณะรัฐมนตรีทราบ จึงเป็นกรณีที่คณะรัฐมนตรียังมิได้สั่งการเป็นประการใด เพียงแต่มอบหมายให้หน่วยงานพิจารณาและเสนอความเห็น ประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไป กรณียังไม่ต้องเห็นด้วยหลักการ วิธีการและเงื่อนไขตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง มาตรา สี่สิบห้า วรรคหนึ่ง วงเล็บสาม ดังนั้น ผู้ร้องไม่อาจยื่นคำร้องดังกล่าวตามรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบเอ็ด อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น จึงมีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณานายเรืองไกรกล่าวว่า จากกรณีดังกล่าวเมื่อไปค้นหามติคณะรัฐมนตรีจนถึงปัจจุบันซึ่งนับเป็นเวลากว่าหนึ่งปี แล้ว ยังไม่พบข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้ดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมายและรายงานให้กับคณะรัฐมนตรีทราบแล้วหรือไม่อย่างไรนายเรืองไกรกล่าวตามมาอีกว่ากรณีที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่วันที่ผู้ตรวจการแผ่นดินมีหนังสือลงวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกสี่ ต่อคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ และจนถึง วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งเมื่อ หก ตุลาคม สองห้าหกสี่ นั้น เป็นมูลเหตุให้น่าเชื่อถือได้ว่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ยังไม่ได้ดำเนินการให้เป็นไปตามที่คณะรัฐมนตรีมอบหมายแต่อย่างใดซึ่งหลักฐานปรากฏชัดตามที่ศาลรัฐธรรมนูญระบุไว้ว่า จึงเป็นการกรณีที่คณะรัฐมนตรียังไม่ได้สั่งการเป็นประการใดเพียงแต่มอบหมายให้หน่วยงานพิจารณาและเสนอความเห็นประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไป นายเรืองไกรกล่าวเสริมว่าตามพรบ ปปช คำว่า ทุจริตต่อหน้าที่หมายความว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในพฤติการที่อาจทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือหน้าที่ทั้งที่ตนนั้นมิได้มีตำแหน่งหรือหน้าที่นั้น หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่ ทั้งนี้เพื่อแสวงหาประโยชน์ ที่ มิควรได้โดยชอบสำหรับตนเองหรือผู้อื่น หรือกระทำการอันเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ ในการยุติธรรมตามประมวลกฎหมายอาญาหรือตามกฎหมายอื่น นายเรืองไกรสรุปอีกว่า จากข้อเท็จจริงตามเอกสารราชการข้างต้นประกอบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องจึงมีเหตุที่ควรไปร้องให้กับปปช.ทำการตรวจสอบตามหน้าที่และอำนาจต่อไปว่ากรณีดังกล่าวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานอาจเข้าข่ายมีพฤติการ ทุจริตต่อหน้าที่ตามพรบ ปปช.มาตราสี่ประกอบรัฐธรรมนูญมาตราสองสามสี่วงเล็บหนึ่งหรือไม่ดังนั้นเช้าวันนี้ตนจึงได้ส่งหนังสือพร้อม สำเนาเอกสารราชการที่เกี่ยวข้องไปทาง อี เอ็ม เอส เพื่อขอให้ปปช.ตรวจสอบนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานว่ามีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่ตามความในรัฐธรรมนูญมาตราสองสามสี่วงเล็บหนึ่งหรือไม่
ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยชี้กมธ.ฝั่งพลังประชารัฐและสวเสียงชี้ขาดคิดปาร์ตี้ลิสต์หารหนึ่งร้อยหรือห้าร้อย คุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นร้อนของที่ประชุมกมธ.ในสัปดาห์หน้าว่าสิ่งที่ต้องจับตาดูคือ คำแปรยติที่มีการแปรเข้ามาทั้งสสและสวที่หมดเขตวันที่สิบสองมีนาคมมีอะไรน่าสนใจบ้างซึ่งตนคาดว่าสิ่งที่น่าสนใจ จะอยู่ที่พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ที่จะเข้ามามีการแปรยติ เกี่ยวกับการคำนวณหาสสบัญชีรายชื่อแบบจัดสรรปันส่วนเหมือนกับการเลือกตั้งในปีสองห้าหกสองซึ่งจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองไทยแต่ทั้งนี้ ก็ต้องดูก่อนว่าจะมีการแปรยติในลักษณะนี้เข้ามาหรือไม่แต่เท่าที่ทราบก็น่าจะมีอยู่อย่างน้อยสองยติคือยติของนายแพทย์ระวีมาศชมาดลสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ที่จะเสนอให้ใช้บัตรสองใบ รวมกันแล้วหารด้วยห้าร้อยและยติของพรรคเสรีรวมไทยโดยเอาบัตรใบที่สองหารด้วยห้าร้อยเป็นการคำนวณแบบในปีสองห้าหกสองซึ่งเมื่อมีคำแปรยติเข้ามาแล้วก็ต้องรอดูคำอภิปรายในชั้นกมธ.ว่าแนวโน้มเสียงออกมาเป็นเช่นไร
นายสมชัยกล่าวว่าตนคาดว่าหากพรรคพลังประชารัฐหรือฝ่ายรัฐบาลกลับตัว มาอยู่ฝ่ายนี้และสวที่ขณะนี้มีท่าทีกลางๆไม่ยอมฟันธงว่าไปทางไหนซึ่งอาจจะรอสัญญาณเช่นกันว่าจะให้ออกมาทิศทางใดซึ่งสมมติว่าหากพลังประชารัฐหรือสวออกมาในเชิงหนุนวิธีการ จัดสรรปันส่วน ผลที่เกิดขึ้นก็คือฝ่ายที่หนุนวิธีการนับคะแนนแบบคู่ขนานตนเชื่อว่าจะเหลือเพียงพรรคเดียวคือพรรคเพื่อไทยซึ่งหากเป็นเช่นนั้นพลังประชารัฐและสวจะเป็นเสียงข้างมากในวาระ สองถึงสาม ฉะนั้น ก็จะสามารถดูแนวโน้มออกไป ในการอภิปรายในชั้นกมธ.แต่ก็ต้องจับตาดูว่าจะออกมาแนวทางใด นายสมชัยยังกล่าวว่าทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการใช้สูตรคำนวณหารด้วยหนึ่งร้อยหรือห้าร้อยสุดท้ายแล้วก็ต้องรอดูเสียงในกมธ.และการโหวตในที่ประชุมร่วมรัฐสภาก่อนแต่เสียงในกมธ.ก็น่าจะบ่งบอกพอสมควรซึ่งหากรัฐบาลและสวหนุนก็จะเป็นเสียงข้างมากในกมธ.อยู่แล้วซึ่งในขณะนี้ ยังพิจารณาไม่ถึงมาตราเกี่ยวกับการใช้วิธีการคำนวณสสบัญชีรายชื่อและในสัปดาห์หน้าก็คาดว่าน่าจะยังไม่ถึงเนื่องจากจะต้องผ่านมาตราเรื่องของบัตรเลือกตั้ง เบอร์เดียวทั้งประเทศ ทั้งสสบัญชีรายชื่อและสสเขตให้ได้ก่อน และมีความเป็นไปได้ว่าจะพิจารณาในเรื่องนี้สัปดาห์หน้าแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือไม่เพราะรู้สึกว่า โดยสปิริตแล้วไม่น่าจะไปถึง ส่วนจะมีแนวโน้มเปิดสมัยประชุม วิสามัญหรือไม่นั้น นายสมชัยกล่าวว่าตนคิดว่ากว่ากมธ.ชุดนี้จะพิจารณาเสร็จน่าจะเกือบเปิดสมัยสามัญเลย จึงไม่จำเป็นต้องเปิดสมัยวิสามัญ